มันคัน
สบายตัวเลยนะ ไม่ทำให้ตาลบ้างอะ แม่ไม่ทำให้ตาลบ้างอะ
ทำแล้ว
ไม่ทำให้ตาลบ้างอะ โอ้ตาลก็สบายตาลก็สบาย ตาลก็สบาย โอ้ย
ฝุ่นและเครื่องดูดฝุ่นจะไปเปิดเบิ่งใน
วันแม่อยู่บ้าน วันแม่อยู่บ้านวันแม่อยู่บ้าน ว่ะ ไม่ออกไม่ออกไม่ออกพ่อไม่ให้ออกอยู่ข้างในนั่นแหละ สวยยังสวยยังสวยยัง สวยยังแม่สวยยัง โอ้ยสาวกาฬสินธุ์ สาวกาฬสินธุ์น้อย เนี่ยสาวบางพีอะสาวบางพีล่ะสาวบางพีสวยไหมสาวบางพีสวยไหม สาวบางพีก็สวย